พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ครับขออนุญาตแนะนำตัวทีมงานทั้ง3ตำบลครับ ผมนายสมพรจงแจ้งกลาง นักศึกษากศนตำบลสกุดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุ่งนภาเกี้ยวกันหาค่ะ นักศึกษาม.ปลายของตำบลยะวึกค่ะ
ครับ ผมนายสุรศักดิ์เอกาครับ นักศึกษาม.ปลายจากตำบลหนองบัว
ครับสำหรับหลักการและเหตุผลนะครับ เนื่องจากประชาชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ มีจำนวนประชากรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ขยะมูลฝอยมีจำนวนตามประชากรนะครับ และมีการปลูกฝังการแยกขยะเริ่มลดลงตามกาลเวลาทำให้ประชากรในปัจจุบันไม่ได้ใส่ใจกับการทิ้งขยะมูลฝอย แก้ไขรณรงค์เกี่ยวกับปัญหาดังกล่าว เพื่อลดความรุนแรงที่อาจเพิ่มมากขึ้นในอนาคต คณะผู้จัดทำมีความสนใจเกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแก้ไขปัญหา จึงเลือกทำโครงงานการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับขยะ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อให้คนในชุมชนได้เรียนรู้กระบวนการจิตอาสาและการทำความดี 2. เพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้มีความสะอาดสวยงาม 3. เพื่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ และตระหนักถึงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4. เพื่อบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ คนในชุมชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะ สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์จริง จากการทำงานได้ เช่นนะครับ การจัดการขยะเพื่อการค้า การทำปุ๋ยชีวภาพนะครับ ในชุมชนมีถังขยะใช้อย่างพอเพียงนะครับ มีศูนย์คัดแยกขยะในชุมชนทำให้ขยะในชุมชนลดลงนะครับ พื้นที่ในชุมชนดูสะอาดตานะครับ จากการทำกิจกรรมดังกล่าวนะครับ สามารถลดปริมาณขยะในชุมชนก่อนที่นะครับ จะต้องนำไปกำจัดได้มากกว่า 50% ครับ เมื่อเทียบกับก่อนที่จะเริ่มโครงการนะครับ นอกจากจะลดปริมาณขยะในชุมชนได้แล้วนะครับ ยังมีรายได้จากการแปรรูปขยะอีกด้วยครับ
ครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยครับก็สิได้ นี่คือผลผลิตผลิตผลจากขยะครับ มันก็สิดูแล้วมันก็สิเพิ่มมูลค่าครับ จะใส่ต้นไม้เข้าไปต้นไม้ก็สิเพิ่มมูลค่ากัน50 บาทครับ จากต้นทุนแค่บ่ถึง10 บาทครับ แต่ตัวใหญ่นี่ก็สิได้50 บาทตัวนี้ก็ได้50 บาทครับ บางที่ก็เฮ็ดจัดสวนแล้วก็เหมาสวนไปเลยครับ มันเป็นการ ต่อยอดสินค้าที่เขามีอยู่ครับ นี่คือผลผลิต จากขยะ อ๋อ คิด แยกแลกยิ้มชุมชนสวยด้วยมือเรา เย้
สละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใด